สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับมางานอร่อยทั่วไทยเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรนะกินมาโอ้โห ของกินเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปลองเดินดูก่อนนะว่า อะไรน่าสนใจที่งานอร่อยทั่วไทย นี่เลยอุ้ยนี่ ของขาย ร้านเด็ด เป็นน้ำ พริกอะไรเงี้ยเนาะ จิตจาดจิตจาด ร้านอาหารอีสานขนุน เอาน้ำพริก โอ้
ได้ก่อนได้เลยจ้า
ขนม เป็นธัญพืชเป็นอะไรเงี้ยเนาะ ของกินเยอะอยู่นะ ผัดไทย อันนี้ชา ไทยวิปครีมนะครับ วิด้านนี้มีหมูยอหนังคอลลาเจน แท่งละ120 3แท่ง300อาหารเหนือ อาหารเหนือนะครับ ดู มีคนมาด้วย เดี๋ยวลองเดินดูก่อน เครื่องแกงใต้ ไส้อั่ว น้ำพริกไตปลาแห้งนะครับแกงส้มกระดูกหมู น้ำพริกมะขามพร้อมทาน ต่อนี่ ไปดู ลูกชิ้น อ๋อ แล้วคนเต็มเลย คนเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวลองเดินดูก่อน ด้านบนก็ มีห้างเยอะแยะอ่ะไปเดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศกันนะครับอร่อยทั่วไทยนะครับ ปลาหมึกทอด ทอดมัน ทอดมันปลากรายนะครับ วันนี้ไง ปลาหมึก โอ้ปลาหมึกปลาหมึก โอ้ปลาหมึก ราคาหมึก อ๋อด้านนี้มีเป็นแบบ ของกินด้วยโอ้ใครมาไม่รู้เนี่ยทุกคน ปลา เดี๋ยวลองเดินดูก่อน มีแบบว่า ปูมานะครับ260นะครับ นี่ปลาหมึกนะหมึก100 200 250นะครับแล้วแต่ว่าไซส์จะขนาดไหนเนาะ เยอะแยะเลย ดูบรรยากาศนะโอ้น่ากินมาก อุ้ย <laughs> ขนมไทย อุ้ยมันมีแบบว่าเป็นแบบ ของกิน เป็นร้านนงรักขนมไทยนะครับที่กล่องละ60 บาท อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะกินอันนี้ดีกว่าสักหนึ่งกล่อง นี่เอามะยมนี่เห็นไหม มีมะยม เนี่ยทุกคนมีแบบว่า ฝอยทองมีแบบทองหยิบทองหยอดนะฮะมีเม็ดขนุนนี่ ขนุนเผือก เขาอันนี้ขนุนเผือกเลย อ๋อมันเป็นขนุนเผือกอันนี้เม็ดขนุนธรรมดา สีดำนี่คือเป็นอะไรครับเผือกป่ะอ๋องาดำ
งาดำเป็นขุนงาดำถ้าเผือกตัวนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ถั่วใช่ไหม
ถั่วดั้งเดิม
อ๋อ เอาเผือกดีกว่า
ได้เลยค่ะ เผือกหวานไหมจ๊ะ ของหนูจะหวานน้อยหวานเหมือนกันแต่จะหวานน้อยค่ะแล้วจะบอกว่าไม่หวานเลยก็ไม่ใช่
<laughs> อ่ะอันนี้แป๊บนะครับเดี๋ยวเลือกกัน อุ้ยมีกระปุกอย่างนี้ด้วย <laughs> น่ารักจังเลย นี่เอาอันนี้ดีกว่า เฮ้ยมันมีแบบเอารวม
ของเดียวพอ ได้ค่ะใส่ถุงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาตะแคงนานๆแล้วของจะเปื้อนนะคะ
นี่ อันนี้ ได้ละ เดี๋ยวไปกินที่งาน
ตัดใจของหวาน ถูกเลยไหมคะ อะไรคะ ถูกไหม ไม่เป็นไร
ตอนนี้ก็คือได้ขนมมา3 กล่องอุ้ย
ก็สามารถมาอยู่รอเจอกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราได้เลยอดใจรอสักครู่เดียวค่ะได้เจอกันอย่างแน่นอนแต่ว่าในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางเหล่าบรรดา
ลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น น่ากินเนาะ ไม้ละ10 บาทนะครับ งูเนี่ย มีปูม้า260เนาะมีแบบ
นะคะอยู่ทาง
ปลาหมึกไข่ปลาหมึกอะไรเงี้ยนะลูกชิ้นเนี่ยมีขนมไทยนะฮะเดี๋ยวพามาเดินดูด้านนี้อุ้ยด้านนี้มีอะไรลูกชิ้น
ฝั่งที่ทางทีมงานของเราที่จัดเตรียมพื้นที่ไว้นะคะแล้วก็ อดใจรอกันสักครู่เดียวค่ะได้มาสนุกสนานกันอย่างแน่นอน
แล้วนี่เป็นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลาน้ำใสนะครับ
สำหรับในช่วงนี้ขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เดินกินด้านนี้โอ้โห โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ ซี่โครงฮังเลนะครับ มีซี่โครงฮังเลมีขาหมูฮังเล เนี่ย นาซิจำปูกินดีอยู่ดีนะครับให้ดู น่ากินมาก ไป เดินดู อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบ ร้านน้ำพริกนะฮะ โอ้ยด้านนี้เป็นอะไรอ่ะ ด้านนี้ไก่เนื้อทองนะครับไก่เนื้อทองมีแบบไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะขนมครัวซองก็อยู่ชิ้นละ39 บาทอุ้ยน่ารักมากเลย ชิ้นน่ารักมากเลย39 บาท ครัวซอง อ๋อมีหลายไส้ทุกคน เราถั่วแดงมีนูเทลล่ามีมันม่วงมีเผือกอะไรเงี้ยนะครับนี่เลยน่ากินมาก มาเดินดูฝั่งด้านนี้จะเป็นมูฮัมหมัดรสดีนะครับอ๋อข้าวเหนียวมะม่วงทุกคน ข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ที่ประมาณ65 บาท ข้าวเหนียวมะ เอ๊ะตรงนั้นเราดูหรือยังเราดูแล้วไปเราเดินย้อนกลับ อ๋ ข้าวเหนียวมะม่วง ของกินแบบเยอะมากมาย เดี๋ยวลองดูด้านนี้กัน มะม่วงกระท้อนนะฮะ เดี๋ยวเดินต่อ กับข้าว นี่มีแบบว่าหม้อแกงมีขนมอะไรต่างๆนานานะครับ ขอดูดิ อ๋อ น้ำพริก เป็นแบบห่อหมก นี่ อร่อยทั่วไทยนะฮะ มีห่อหมกขายด้วยด้านนี้เป็นน้ำพริกครับน้ำพริกนรกแมงดาน้ำพริกนรกน้ำพริกกุ้งเสียบ หรือว่าจะเป็นน้ำพริกปลาช่อน อันนี้เป็นแบบแกงนะครับ โอ้ เต็มเลย ของกิน มากมาย ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครแบบสนใจก็ลองแวะมาได้นะครับ โอ้ โอ้ เขียวหวานนะครับ มี ข้าวหมูทอด อันนี้เป็นอะไรอันนี้น้ำปั่น คือน้ำปั่นอะโวคาโดปั่นมะพร้าวปั่น ห่อหมก อ๋อเมี่ยงปลาทู อุ้ยกับข้าวอารีรสเด็ดกับข้าว อ๋อ เนี่ยเยอะแยะเลยทุกคนอารีรสเด็ดน่ากินเนาะ โอ้ ราดหน้ายอดผัก ด้านนี้มีอันนี้ด้วย แต่ว่าเราไปทุกที่ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเขาให้เดินแค่รอบนอกร้านค้าด้านในก็อย่าว่านะ <laughs> ไม่ได้พาไปดูเพราะว่านี่เขากั้น ไม่ให้เข้าเขาให้แต่แบบ เจ้าหน้าที่เข้า เห็นไหม ร้านตรงกลางก็ไม่รู้ว่าขายอะไรบ้างนะทุกคนตรงนั้นนะมันก็จะมีแบบ ร้านค้าอยู่ในคือเขาให้เดินรอบนอก รอบในคือกั้นไว้ น่าจะยังแบบ ไม่เปิดงานนี้หรือเปล่า เห็นไหม ร้านนู้นก็มีข้าวซอยมีอะไรเงี้ยนะ ทำไมเขาถึงกั้นประตู <laughs> ทำไม อยากเดินร้านด้านในแต่ว่าอ๋อเขาน่าจะกั้นมาให้สำหรับอินฟู อ๋อ อ๋อ เรารู้แล้วเขากั้นไว้ให้สำหรับ influ อินฟูอยู่ด้านใน ไป <laughs> เราไม่ใช่อินฟูเราก็กลับ ไปหาข้าวกินเหนือ